กับผมนายชาญณรงค์ ศิวรสา เลขที่ 1 ชั้นม.6/1 ครับ
ผมนายชิษณุพงษ์ พั่วพวง เลขที่ 6 ม.6/1 ครับ
ผมนายอนุวัฒน์ อ่อนน้ำเที่ยง เลขที่ 11 ม.6/1 ครับ
ดิฉันนางสาวปาริชาติ พ่อขุนทศ เลขที่ 17 ชั้นม.6/1 ค่ะ
นางสาวจิรนันท์ วินุภามนกุล เลขที่ 25 ชั้นม.6/1 ค่ะ
ดิฉันนางสาวชนทิชาชมโคกรวด เลขที่ 26 ชั้นม.6/1 ค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 5 จะมานำเสนอการสื่อสารระหว่างสัตว์
การสื่อสารเป็นพฤติกรรมทางสังคมของสัตว์เช่นเดียวกันกับในมนุษย์ที่ใช้ภาษาเพื่อความเข้าใจกัน เพียงแต่การสื่อสารของสัตว์อาจไม่มีรูปแบบภาษาที่ชัดเจน รวมไปถึงอาจใช้สารเคมีสื่อสารกันเรียกว่าฟีโรโมน ทำให้สัตว์สื่อสารระหว่างกันและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดได้
การสื่อสารของสัตว์สามารถทำได้ทั้งการส่งเสียง ท่าทาง การสัมผัส หรือฟีโรโมน ยกตัวอย่างง่ายๆ คือ การที่สุนัขเห่าหรือหอนใส่กัน ปลาที่เปลี่ยนสีในขณะที่พวกมันกำลังต่อสู้ หรือในการหาอาหารของมด มันจะใช้ปลายท้องแตะที่พื้น เพื่อที่จะได้เดินกันเป็นระเบียบ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสื่อสารของสัตว์ด้วยกันทั้งสิ้น
1. การสื่อสารด้วยเสียง สัตว์ส่วนใหญ่จะใช้เสียงในการสื่อสาร เสียงที่ออกมาจากสัตว์เหล่านี้แสดงถึงการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่แตกต่างกัน เช่น เสียงขยับปีกของยุงตัวเมียเพื่อเรียกตัวผู้ เสียงขู่ของแมวแสดงถึงความโกรธ และเสียงร้องของไก่เพื่อนัดรวมตัว
การสื่อสารด้วยเสียงและท่าทาง การสื่อสารด้วยท่าทางเพื่อแสดงออกถึงความรู้สึกได้อย่างชัดเจน เช่น ลิงยกแขนสูง และตบพื้นเพื่อสื่อสารว่าภัยอันตรายกำลังมา และกบพยายามที่จะเปลี่ยนสีเพื่อบอกว่าพวกมันเป็นสัตว์มีพิษไม่สามารถกินได้
สื่อสารด้วยสารเคมี เป็นสัญญาณทางเคมีที่หลั่งออกมาจากตัวของสัตว์ มันถูกใช้ในการกระตุ้นและตอบสนองเฉพาะสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกันเท่านั้น เช่น ในระหว่างที่มดกำลังเดินไปหาอาหาร พวกมันใช้กลิ่นในการสร้างระเบียบให้กับการเดินในแถว และเมื่ออาหารที่พวกมันกำลังไปขนนั้นใกล้หมด มดจะเริ่มหยุดส่งกลิ่น เพื่อให้ท้ายแถวหันหลังกลับ
การสื่อสารด้วยการสัมผัส การสื่อสารด้วยการสัมผัสจะมีข้อจำกัดมากกว่าสัญญาณประเภทอื่น เนื่องจากสัตว์ทั้งสองตัวจะต้องอยู่ติดกันเพื่อที่ จะสัมผัสกันได้ เช่น ลูกสุนัขที่เพิ่งคลอดจะนวดคลึงที่ต่อมน้ำนมของแม่เพื่อให้น้ำนมไหลออกมา และการเต้นระบำของผึ้ง ในรังเป็นการบอกตัวอื่นว่าอาหารอยู่ตรงไหน